สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง จะพามาทำแกงไก่ใส่แตงกวานะคะพี่น้อง พี่น้องสิว่าพาเฮ็ดอีหยังน้อค่ะ เป็นเมนูที่เคยเฮ็ดแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะนะคะ ส่วนผสมหลักๆ เอานี่ก่อนเลยค่ะนะคะ ก็จะมีตะไคร้ หอมแดง แล้วก็พริกสดนะคะ วันนี้ไม่ใส่กระเทียมค่ะ สะโพกไก่สับชิ้นพอดีคำค่ะ มะเขือพวงค่ะ แล้วก็บักพริกสองสามหน่วยมันติดมานะคะพี่น้อง ใบแมงลักค่ะ ต้นหอมค่ะ แล้วก็แตงกวาค่ะพี่น้อง แตงกวาลูกใหญ่นะคะ อย่าเอาแต่เนื้อมันเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเอาทั้งในทั้งเม็ดมันนะคะพี่น้อง มันจะทำให้มีรสเปรี้ยวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบรสเปรี้ยวของอาหารก็บ่ต้องใส่ เอาแต่เปลือก มันคือเฮาฝานบักหุ่งนี่แหละค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เหมือนเดิมค่ะ คั่วพริกให้หอมก่อนค่ะ นี่ค่ะ คั่วนะคะพี่น้อง ถ้าเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ เฮาสิเฮ็ดแบบนี้ค่ะ คั่วพริกให้หอมก่อนค่ะ ค่อยจะใส่ไก่ใส่หยังลงไปนะคะพี่น้อง พอพริกเริ่มหอมค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ รวนไก่ให้สุกค่ะ ค่อยใส่น้ำใส่หยังค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮารวนบ่สุกนะคะ ใส่น้ำลงไปแบบนี้คาวนะคะ แม่นสิใส่เครื่องอิหยังหลายๆ ก็ซ่าง คาวคือเก่าค่ะ ค่ะ รวนไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ให้ไก่เฮาสุก เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ <coughs> ใส่น้ำลงไปค่ะ เอาแค่พอท่วมค่ะ ตามด้วยมะเขือพวงนะคะ พี่น้อง เป็นคลิปที่ฟ้าวเด้อค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นถ่ากินข้าว เพิ่นสิเฮ็ดให้เจ้าให้นาย เฮ็ดให้เจ้าของกินกับหมู่ๆ กินนำนะคะ พี่น้องนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะฟ้าวแน่ค่ะนะคะ เติมน้ำไปอีกหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ ค่อยใส่บักแตงลงไปนะคะ เอาละค่ะ พอน้ำเดือดค่ะพี่น้อง ให้ช้อนฟองออกจักหน่อยนึงนะคะ จะเป็นฟองพวกคาวไก่นะคะ พี่น้อง พวกนี้นะคะ ช้อนออกจักนิดนึงค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่แตงลงไปนะคะ มื้อนี้ใส่แตงไปสามหน่วยเด้อพี่น้องนะคะ กินผักกินหยังนะคะ นี่ค่ะ ที่เหลือ หลังจากนั้นค่ะ จะใส่ผงปรุงรสค่ะพี่น้อง ใส่ผงปรุงรสลงไป 1 ช้อน ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำปลาร้านัวๆ ค่ะ 1 ทัพพี แล้วก็ตามด้วยชูรส ปลายช้อนค่ะพี่น้อง ก็หลายเติบอยู่ดอกค่ะ เพื่อนๆ ว่าเฮ็ดกับข้าวใส่แต่ผงปรุงรส บ่ใส่ชูรสให้กินเลยลาวว่า ก็เลยว่าใส่ให้ก่อนจักหน่อยหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้บักแตงเฮาสุก แตงเฮาสุกง่ายค่ะพี่น้องนะคะ อารมณ์ก็จะคล้ายๆ กับแกงฟักใส่ไก่นะคะ ประมาณนั้นค่ะ บักหุ่ง บักแตง บักฟักนะคะ พี่น้อง เป็นพืชตระกูลเดียวกันนะคะ แต่ว่าบักหุ่งจะแข็งแน่ค่ะพี่น้องนะคะ แตงกับฟักนี่คือนุ่มนะคะ เราสามารถมาแปรรูปเป็นอาหารได้ค่ะนะคะ สำหรับคนที่อยู่ตามเมืองหลวงนะคะ ในกรุงเทพฯ กรุงไทย หาผักหาหญ้าบ่มีค่ะ เห็นบักแตงนะคะ เอามาแกงใส่โครงไก่ก็ได้ หรือสิแกงใส่ไก่คือเหย้าก็ได้ค่ะ แกงใส่ปูใส่ปลาได้เบิดค่ะนะคะ พี่น้อง นี่คือการใช้ชีวิตในกรุงเทพฯค่ะพี่น้อง เราต้องรู้จักปรับนะคะ สำหรับเหย้าดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเว้าทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็บอกเจ้าของนี่ล่ะ เพราะว่าบ้านเจ้านายที่อยู่นี่อยู่ไกลแฮง คนมีรถนะคะ เจ้านายลาวมีรถลาวก็สบาย แต่พวกเฮานี่มีแต่จักรยานคู่ใจ ปั่นแต่ละเทื่อนี่พี่น้องเอ้ย คิดแต่ว่าถ้าซื้อไอติมนี่ต้องกินมานำค่ะ ถ้าอากาศร้อนๆ บ่ซั้นละลายเบิดนะคะ ขอให้เพิ่นซื้อมอเตอร์ไซค์ให้จักคันแหน่ พอได้ขี่ได้หยังไป ลาวบอกว่าขนาดจักรยานก็ยังล้มแล้ว มอเตอร์ไซค์สิเหลือบ่ ลาวว่า <laughs> สรุปว่าได้แต่จักรยานคันเดียวเลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้เบิ่งค่ะ สุดยอด แซ่บพี่น้องนะคะ จะมีความนัว ความหอมของปลาร้านะคะ แล้วก็บักแตงมันจะมีความหวานนิดๆ ค่ะพี่น้อง ใส่ได้เอาอยู่เลยค่ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเด้อค่ะ ถ้าสิว่าเหย้าตั๋วนะคะ ส่วนความสุกนะคะ ความเละนะคะ พี่น้อง ให้พี่น้องกะเอา มักเละกว่านี้ก็เอาสุกกว่านี้ค่ะนะคะ จากนั้นค่ะ ยังจะใส่ต้นหอม แล้วก็ใบแมงลักลงไป ลิ้นพันกันพี่น้อง ทั้งฟ้าวนะคะ มีเคยสมัยก่อนๆ มีเพื่อนมาคอมเมนต์ว่า เฮ็ดคลิปกินกันลุกลี้ลุกลนนะคะ เพิ่นว่าสมัยเฮ็ดคลิปแรกๆ นะคะ เพราะว่าเฮานั่น เฮาบ่ได้แบบว่ามีเวลานั่งกินตายตัวค่ะ เพราะเฮาอยู่บ้านเจ้าบ้านนายนะคะ กินไปก็ระแวงไปว่าเพิ่นสิเอิ้นใช้งานจั่งซี้นะคะ พี่น้อง ในงานบ้านเบิ่งผู้เฒ่านะคะ มันก็หันซ้ายหันขวาก็เบิ่งนะคะ พี่น้อง แต่ว่าถ้าคืออยู่บ้านเฮานะคะ เป็นนายของเจ้าของ บ่ต้องย้านแล้วผู้ใดสิเอิ้น เพราะว่าเฮาเฮ็ดคลิปอยู่ก็คือนั่งเลยค่ะ พี่น้องนะคะ แต่ว่าอยู่กรุงเทพฯ ในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็มองซ้ายมองขวา เดี๋ยวไปรษณีย์กดออด เดี๋ยวว่าผู้นั้นผู้นี้มานะคะ พี่น้อง มันก็เลยจะออกเป็นคลิปจั่งซั้นนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ปิดไฟนะคะ แซ่บได้ที่ รสชาติโอเคเลยค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อค่ะนะคะ วันนี้เป็นแกงซดน้ำนะคะพี่น้อง อย่าบ่ใส่ข้าวคั่วนะคะ แกงฮ้อนๆ ซดน้ำฮ้อนๆ ค่ะ ตำแจ่วบักพริกใหม่จักถ้วยหนึ่งเอาอยู่เลยค่ะพี่น้องนะคะ ไป เดี๋ยวยายสิยกออกให้เบิ่งหม่องของแจ้งๆ หม่องบ่ฮ้อนค่ะ ค่ะ พี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ แกงแตงกวาใส่ไก่ค่ะพี่น้อง เป็นเมนูที่ขอบอกว่าแซ่บค่ะ เป็นแตงกวาใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง มันค่อยสิมีเนื้อหลายค่ะ คล้ายๆ แกงบักฟักค่ะพี่น้อง แต่ว่าแตงกวามันจะมีรสชาติมากกว่าค่ะพี่น้อง จะมีความหวานนะคะ เครื่องแกงเหมือนกัน แกงอาหารอีสานบ้านเฮาทั่วไปค่ะ ตะไคร้หอมแดงกระเทียม เอ้ย ตะไคร้หอมแดงบักพริกนะคะพี่น้อง เพราะว่าวันนี้ยายบ่ใส่กระเทียมค่ะ โขลกลงไปผัดกับไก่ค่ะพี่น้อง เอาบักแตงใส่ลงไปค่ะ แล้วก็บักเขือพวงนิดนึงนะคะ บักเขือพวงนี้บ่จำเป็นก็บ่ต้องใส่ค่ะ ยายใส่เพราะว่ามันมีนะคะพี่น้อง ก็เลยใส่ลงไปค่ะ ปรุงรสให้แซ่บนัวค่ะพี่น้องนะคะ ชูรส ผงปรุงรส น้ำปลาร้าใส่ลงไปค่ะ ปิดท้ายด้วยผักอีตู่นะคะพี่น้อง กับต้นหอมค่ะ ใบแมงลักกับต้นหอมค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็เอาอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาง่ายๆ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิคนให้เบิ่ง อุ๊ย ไอน้ำขึ้นมานะคะพี่น้อง ส่วนแตงพี่น้องอยากได้เปื่อยกว่านี้นะคะ เละกว่านี้พี่น้องก็ต้มโดนแน่นะคะพี่น้อง แต่ว่ายายว่าส่ำนี้ก็เละแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าความร้อนมันจะเฮ็ดให้สุกขึ้นไปอีกนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ พายกระติกข้าวใหญ่มาค่ะ แกงแตงกวาใส่ไก่จ้า